วันนี้นะคะต้องบอกว่าเกิดเหตุสยองขวัญที่จังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงตี 2ที่ผ่านมาค่ะ เมื่อผัวเนี่ยเกิดอาการหลอนคลั่งฆ่าหันศพเมียชิ้นส่วนร่างกายเนี่ยกระจัดกระจายไปทั่วเต็มบ้าน นอกจากนี้นะคะยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่ผัวเนี่ยลากเอามาไว้หน้าบ้านด้วยค่ะ
ค่ะก็ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีภาพที่เป็นชายใส่เสื้อสีน้ำเงินอันนี้นะคะ คือมองเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนว่าไม่เห็นอะไรนะคะ แต่บอกเลยว่าให้คุณผู้ชมดูได้แค่นี้จริงๆ
ค่ะ
เพราะภาพเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายค่ะคุณผู้ชม คือชายเสื้อสีฟ้าเสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะคะเขากำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ยเขาใช้มือถือถ่ายรูปหัวของนางจินดาอายุ 59 ปีค่ะ ซึ่งได้ถูกสามีเนี่ยตัดหัวแล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่หน้าประตูรั้วค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงตี 2วันที่ 26 สิงหาคม บริเวณหมู่บ้านแม่เลียบตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ คือชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็ได้โทรแจ้งตำรวจสภ.ดอยหลวงนะคะให้เข้ามาระงับเหตุ เพราะว่าสามีของนางจินดาเนี่ยกำลังคลั่งอาละวาดค่ะ
ผู้ก่อเหตุนะคะมีชื่อว่านายสมหมายอายุ 59 ปีเป็นภรรยาเป็นสามีของนางจินดาซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต คือตัวนายสมหมายเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงมีการถือมีดเดินแกว่งไปแกว่งมาเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามกล่อมค่ะให้นายสมหมายเนี่ยสงบลงพอได้จังหวะเผลอเนี่ยก็รีบเข้าชาร์จตัวนายสมหมายเอาไว้พอโดนจับตัวนะคะปรากฏว่านายสมหมายเนี่ยก็ยังพูดจาวกวนฟังไม่ได้สับพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านที่ทั้งคู่เนี่ยพักอาศัยอยู่พอเข้าไปในบ้านโอ้โห ไม่รู้จะพังงะไม่รู้จะอึ้งจุดไหนก่อนดีค่ะพอเข้าไปในบ้านนะคะปรากฏว่าเจอกองเลือดนองเป็นจำนวนมากอยู่ที่พื้นค่ะและพอเดินเข้าไปที่ตู้เย็นตู้นี้แหละค่ะคือปกติตู้เย็นในบ้านของเราเนี่ยช่องด้านล่างเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นช่องเก็บอุณหภูมิ
ค่ะ เก็บผัก เก็บผักเก็บผลไม้
ใช่แต่ว่า ของที่บ้านหลังนี้ค่ะนายสมหมายเนี่ยมีการหั่นขาขวาของภรรยาแล้วก็ตั้งแต่เข่ายาวไปจนถึงเท้าเนี่ยค่ะแล้วก็นำไปแช่ไว้ในช่องที่มีการพูดไว้เมื่อกี้ก็คือช่องด้านล่างที่เอาไว้ใส่ผักแต่ว่านายสมหมายเนี่ยเอาขาของภรรยาที่หั่นเนี่ยค่ะไปแช่ในตู้นี้นอกจากนี้เนี่ยตู้ดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีถ้วยลักษณะของเหมือนใส่น้ำจิ้มวางเอาไว้อยู่ด้วยโอ้โหเจ้าหน้าที่ที่ไปเห็นนั่นก็คือแหมสยดสยองจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมนายสมหมายเนี่ยยังมีการตัดหัวนางจินดาไปโยนทิ้งที่ประตูหน้าบ้านพร้อมกับขาซ้ายที่โดนตัดในลักษณะเดียวกันก็คือตัดตั้งแต่หัวเข่ายาวไปจนถึงเท้าค่ะนอกจากนี้ใกล้ๆกันนะคะก็ยังมีการพบลำตัวของนางจินดาถูกลากมาไว้กลางถนนในหมู่บ้านโอ้โหชาวบ้านที่มาพบเห็นรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รู้สึกขนลุกแล้วก็สยดสยองไปตามๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งณตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็สันนิษฐานในเบื้องต้นนะคะคาดว่านางจินดาเนี่ยถูกนายสมหมายฆาตกรรมก่อนหน้านั้นประมาณ2ชั่วโมงค่ะเนื่องจากเลือดที่อยู่ตามอวัยวะในร่างกายเนี่ยก็คือเริ่มซีดแล้วคาดว่าก่อเหตุในบ้านก็คือจุดตามที่น้องพีทเล่านะคะจุดที่พบกองเลือดจำนวนมากนั่นเองค่ะ ก่อนที่นายสมหมายเนี่ยจะนำขาขวานะคะไปแช่ในตู้เย็น แล้วก็นำชิ้นส่วนที่เหลือเนี่ยมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านค่ะ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่สยดสยองจริงๆค่ะแก่คนที่พบเห็น แล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะคะได้ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะว่านายสมหมายผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยรับการรักษาเป็นผู้ป่วยจิตเวชมาก่อนเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยได้มีการเสพยาเสพติดแล้วก็ติดเหล้าอย่างหนักเลยแต่ว่าช่วงหลังค่ะไม่ได้เข้ารับการรักษาแล้วก็การบำบัดรวมทั้งไม่ได้กินยาที่ใช้ในการรักษาด้วยคืออาการที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็ลักษณะว่าเหมือนอาการขาดยานั่นเองค่ะจนมาเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วก็ก่อเหตุสลดโหดเหี้ยมในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะซึ่งจนถึงณปัจจุบันตอนนี้นะคะนายสมหมายเนี่ยก็คือยังไม่สามารถให้การได้รู้เรื่องค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาก็เลยยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุแล้วก็แรงจูงใจที่ฆาตกรรมภรรยาตัวเองในครั้งนี้คืออะไรกันแน่ค่ะซึ่งก็คงจะต้องรอให้อาการเนี่ยกลับมาสงบก่อนนะคะคือให้ได้สติกันก่อนจึงจะรู้สาเหตุที่แท้จริงนะคะซึ่งถ้าเราทราบความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบแน่นอนค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าตัวผู้ก่อเหตุนายสมหมายเองเนี่ยก็เคยมีประวัติติดยาเสพติดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหรือว่าเหตุผลที่สืบเนื่องทำให้ก่อเหตุสลดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราเห็นกันมานักต่อนักแล้วนะคะที่มีผลมาจากการติดยาเสพติดก็หวังว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐนะคะจะสามารถจัดการปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นในสังคมเราไปได้เสียทีค่ะ
ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ